สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ ก็ ออกมาวิ่งนะครับ วันนี้ก็เลย วิ่งเสร็จก็อยากจะไปเดิน บนเกาะกลางทะเลอะครับ วันนี้ก็อากาศดีสวยมาก เรากำลังจะเดินอยู่น้ำประมาณเอวอะ นะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้ว เนี่ย เห็นไหม สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆดูนะ ก็ใครว่างๆก็ มาเที่ยวได้นะที่เกาะสมุยนะครับ ตรงนี้อยู่ที่แถวหาดบางรักนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียว ก็ใกล้ถึงละ สวย สวยมากเลย ดำไม่กลัวนะครับ สวยฝากเพื่อน โอ้สวย ถึงแล้วมาแล้ว เป็นไงสวยไหม สวยมากเลย จะต้องมีความสามารถเสมอนะครับ เดินมา หินเยอะแยะอุ้ยสวยมากวิวตรงนี้ แบบว่าลมแรงมากๆเลยโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนๆดู สวยไหม ดูคลื่นแรงมากเลยเนี่ย สวย สวยมาก โอ้น้ำสวยมากเลย ตอนนี้ก็อยู่ตรงหาดกลางทะเลนะ เห็นไหม ดูรอบๆ อืม บอกว่าสวยมากๆโอเคนั้นแค่นี้แหละบ๊ายบาย เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูด้วยโอเคบ๊ายบายครับ เล่นน้ำดีกว่ามาแล้ว มืดอ่ะ เห็นไหม ดูกันมาดู ไม่กล้าลงลึก <laughs> กลัวน้ำ สวยปะ <laughs> น้ำกระเด็น ในตัวสับตกนี่เป็นเรื่องเลย เล่นคนเดียวก็สนุก โอเคแล้วเจอกัน มือเปียก